อินฟลู Pigkaploy เดือด เอเจนซี่เบี้ยวค่าจ้างหกแสน จากกรณีที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้รับความเสียหายจากการถูกเอเจนซี่เบี้ยวค่าตัวล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ Pigkaploy ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว รายงานข่าวระบุว่า Pigkaploy ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยวได้ออกมาแฉข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าได้รับงานจากเอเจนซี่รายเดียวกันกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นซึ่งเป็นงานที่มีมูลค่าสูง โดย Pigkaploy ได้รับมอบหมายให้สร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์การเดินทางเช่นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวหรือการโปรโมทสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางซึ่งเป็นงานที่สร้างสรรค์และใช้ความพยายาม Pigkaploy ได้ดำเนินการสร้างสรรค์คอนเทนต์ตามที่ได้รับมอบหมายไปแล้วแต่เมื่อถึงกำหนดเวลาจ่ายค่าตอบแทนกลับไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันไว้โดยมีมูลค่าความเสียหายประมาณ หกแสน บาทซึ่งเป็นจำนวนเงินไม่น้อย นอกจากงานที่ทำร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นแล้ว Pigkaploy ยังมีผลงานส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศและนำสินค้าไป tie-in ซึ่งก็ยังไม่ได้รับค่าจ้างเช่นกันซึ่งทำให้เธอสูญเสียรายได้จากการทำงานหลายส่วน Pigkaploy ได้พยายามตามเรื่องค่าจ้างกับเอเจนซี่ดังกล่าวมาโดยตลอด โดยติดต่อสอบถามความคืบหน้ากับพนักงานของเอเจนซี่เป็นประจำทุกเดือนแต่ได้รับการตอบกลับที่บ่ายเบี่ยงและไม่ชัดเจน ในที่สุดพนักงานของเอเจนซี่ที่รับผิดชอบในการติดต่อประสานงานได้ออกจากกลุ่มแชทไปทำให้ Pigkaploy ไม่สามารถติดต่อสอบถามความคืบหน้าได้ซึ่งสร้างความกังวล ใจและไม่มั่นใจว่าจะได้รับค่าตอบแทนที่พึงได้รับหรือไม่ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อ Pigkaploy ในหลายด้านโดยเฉพาะผลกระทบทางการเงินเนื่องจากค่าจ้างที่ยังไม่ได้รับมีมูลค่าสูงและเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินงานของ Pigkaploy นอกจากนี้ยังอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานและสภาพจิตใจของ Pigkaploy ด้วยซึ่งเป็นความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้น Pigkaploy กำลังพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายเพื่อเรียกร้องค่าตอบแทนที่พึงได้รับและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตซึ่งเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตนเอง